ข้างกันพอดี มา มือนี่ โบนัสออก
ว้า
ตบมือสิคะตบมือสิคะ
ที่โบนัสโบใจแท้
โบนัสออกโบนัสออก
อย่าง
มือนี่เอาเหนื่อยนะ โบนัสออกมือนี่
โบนัสออกไม่ได้อย่างบ้า เงินปึกหนึ่ง
บ่ปึกละ มือนี่ได้ติปบ้านี่หนาไว้ที่ซับนี่ละ
เออ อันนี้เพื่อนว่าเพื่อนที่ให้แต่ตังค์
เอา
พี่น้อง
สักวันหนึ่งสองสามสี่ เอาสักวันเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอาเมื่อกี้
แบ่งรายได้
เอา ครับผม เอาค่าทำนา
อันนี้ค่ะของมาไล่
8-70 บาทเด้อ
ค่ะของมาไล่
ค่าห่วงมาไล่
ฝากถึงบ้านฮักต้องมาอยู่เด้อโอนมาให้หนูเพิ่ม
เฮ้ยเห็นมาสบายดีให้พิเศษพิเศษ
โอเคขอบคุณนะคะ
ให้ลูก
เกียวคุณเจ
ให้ลูกให้คลิปให้นั่งให้อันนี้ก็
เลิศ
เฮ็ดผมเฮ็ดยังไงก็กันเห็นจงเห็นใจ เพราะว่าเป็นอันนี้รุ่นเดียวกันได้เป็นเพื่อนกันนี่
แล้วหลุดอีดีกล่องมาอยู่นี่เด้อ
โอเค
อันนี้เป็นหมู่กัน อันนี้ก็26อันนี้ก็26อันนี้คนอุดรสองคน
เจ้ายิบเก้าจ้า
เฮ้เฮ้เฮ้
ฉันพูด12
ครับผมเอาไว้ซ้ำนี่แหละ
เหลือมาฉัน26
เจนนี่เฮ็ดยังน่ะ เฮ็ดยัง
เก็บแมงมันเหรอเนาะ บอกว่าแมงมันตกหลายหนึ่งพอดี
อาชีพเสริมบ่
อาชีพเสริมโลละ1,200 1,300คุณด้วยแมงมัน
อ๋อ
เนียน
เอา ผู้ใดสนใจแมงมันนะครับ inbox ทักแชทเลยนะครับตอนนี้เราขายนะครับ
ครับผมแมงมันเจนนี่
แมงมันเจนนี่ซีโฟนะครับ
เอาพี่เจนเดี๋ยวเอาลิ้น ตวัดเข้าไปที่ละ
โอ้ยพี่น้องซอยอุ่นนุนเนี่ยเด้อแมงมัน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 
ขีดละ500
ขีดละ500เอาเหมือนขึ้นอีกสิหลายโลอยู่ละ
โอ้ยหลายอยู่นะมึง
เออเอาเนี่ย
นี่
นี่นะ โอ้โอ้โอ้
แล้วก็เก็บมันจะกัดมือ
เอามันกัดพร้อมบ่
กัด
เอาอีดีติบ้า
กัดปวดแห้ง
นี่พี่เจน
เลิศเลิศเลิศนี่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 ได้ละว้าย
มึงเดี๋ยวขวดนึงพอดีไปทอด
เก็บเต็นท์นะครับครับเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ เต็นท์ใครกลางคนนั้นเก็บนะครับ ก็ไว้ข้างล่างพับไว้นะครับทุกแผนกเต็นท์วงนะครับพับแล้วเอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิมเด้อ เก้าอี้ซ้อนไว้ไม่ใช่เรียงไว้เหมือนล่าสุดซ้อนพับจัดเก็บยกขึ้นรถอย่างง่ายดาย นะครับขอแค่นี้ขอความร่วมมือ ส่วนเรื่องนัดหมายพรุ่งนี้เดี๋ยวนัดหมายอีกหนึ่งทีผ่านไลน์กลุ่มเด้อสำหรับคนที่ไป ซ้อมและ ไปไลฟ์สดนะครับพรุ่งนี้มีไลฟ์สดด้วยพรุ่งนี้มีทั้งดนตรีซ้อมช่วงเย็นด้วย
ใครมีอะไรช่วยต้องแจ้งก่อนเที่ยงนะคะ
เสื้อผ้าหน้าแพรใครยังไม่ครบ ไลฟ์สดชาลอตคอนโดพรุ่งนี้ รีบแจ้ง ห้ามเซอร์ไพรส์หาชุดไม่ทันนะ เมนูอาหารสรุปแล้วเหลือชุด ใครไม่ครบรีบทักหาพี่เดี่ยวเลย
ร่วมกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกสร้างสรรค์ศิลปินหนุ่มหน้าหวานเสียงดีน้องลีโอโตเกียวมิวสิกกับผลงานเพลงกล่อมครับ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้า ดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมการ ฟัง กล่อม ฟังเธอจอมขวานฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพรบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้ บูชาให้ฟากฟ้ามา ปกป้อง คุ้มเหตุภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครอง ปกป้อง ดวงใจ น้องลีโอโตเกียวมิวสิกสวัสดีพี่น้องสุขุ อีแม่กินข้าวแลงมาเราไปเนาะนั่งอยู่หน้าเวที หาแนวกินน้ำเบิ่งน้ำเด้ออีแม่เด้อ หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพรบุญครั้งก่อนแม่ เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้ บูชาให้ฟากฟ้ามา ปกป้อง คุ้มเหตุภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครอง ปกป้อง ดวงใจ